รับอะไรดีคะ
เอาข้าวขาหมูเนื้อหนังจานหนึ่งครับแล้วก็เกาเหลาถ้วยหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
เอาหมูสะเต๊ะอีกยี่สิบไม้ครับ
รอสักครู่นะคะ
พี่ครับพี่ครับ
ค่ะ
หมูสะเต๊ะไม่เอาแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แม้ว่าคุณเมธาจะตั้งใจลดความอ้วนแต่ก็ยังทานอาหารเยอะอยู่ดีเขาทานข้าวเป็นสองเท่ากว่าคนปกติและประเภทอาหารที่เขาทานก็ไม่น่าจะช่วยให้เขาลดความอ้วนได้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป
โอ้โห ลดไปได้ตั้งสิบกิโล
คุณเมธาก็สามารถลดความอ้วนลงได้อย่างที่ตั้งใจ หลังจากวันนั้นคุณเมธาก็ยังคงลดความอ้วนอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังทานอาหารลักษณะเดิมๆและออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักต่อไป สองอาทิตย์ผ่านไปร่างกายของคุณเมธาก็เริ่มมีอาการแปลกๆเขามีอาการซึมเมื่อลอย คุณเมธาคิดว่าคงเป็นเพราะเขากำลังลดความอ้วนอยู่
เฮ้ยลดได้อีกสิบกิโลแล้ว
ภายในสองอาทิตย์คุณเมธาลดน้ำหนักได้ถึงยี่สิบกิโลกรัมเขามั่นใจว่าคุณเบญจวรรณจะต้องชอบเขาแน่ๆแต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าในขณะที่รูปร่างภายนอกผอมลงนั้นภายในร่างกายก็เกิดปัญหาขึ้นมาพร้อมๆกัน
คุณเมธาคะ คุณเมธาคะ คุณเมธา
ครับครับ
คุณดูผอมลงนะคะ
ผอมลงจริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ขอบคุณครับ
คุณไปทานอะไรมาหรือเปล่าคะ ทำไมมันมีกลิ่นแปลกๆอะค่ะ
ก็ไม่มีกลิ่นนะครับ
แต่มันมีจริงๆนะคะ
คุณเมธาแปลกใจเพราะช่วงหลังมานี้คนรอบข้างต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่าปากของเขามีกลิ่นแปลกๆบ้างก็ว่าหอมหวานบ้างก็ว่ามีกลิ่นเหม็น แต่เขาไม่รู้ว่า นี่คือสัญญาณมรณะสุดท้ายจากร่างกาย
เฮ้ยเดี๋ยวเลิกนี้แล้วไปต่อไหนกันดี
เดี๋ยวไปบ้านฉัน
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงว่าโอเค
เฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่า
เดี๋ยวมีนุกมีนุกวันนี้
เฮ้ยจริงนะ นะ
ไปด้วยกันนะคะ
ไปครับเต็มที่เฮ้ยไม่ต้องอายเฮ้ย
เออ
ช่วงเวลาที่ไปฉลองต่อคุณเมธามีความสุขมาก
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
พวกเราขึ้นไปนอนกันเถอะ
หืมจะไปนอนแล้วเหรอ
ขึ้นไปนอนข้างบนกันเถอะ
เหรอนี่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 คายออกด้วยจะนอนแล้วอมอยู่ได้ โอ้โห
เมธา เมธา ตื่นได้แล้วเมธา เมธา ตัวกันหนักยก เมธากลับบ้านได้แล้ว เมธา
คุณเมธา
เมธามันเป็นอะไรอะ
คุณเมธาคะ
เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆคุณเมธาก็หมดลมหายใจไปซะแล้ว ทำไมเขาถึงเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็วขนาดนั้นชื่อโรคลดความอ้วน สาเหตุที่ทำให้คุณเมธาหมดสติไปเกิดจากการที่สมองไม่ทำงานและเสียชีวิตกระทันหันเพราะการทานอาหารมากเกินไปนั่นเอง ปกติเมื่อเราทานอาหารเข้าไปตับอ่อนจะผลิตอินซูลินซึ่งช่วยเผาไหม้น้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานสำหรับร่างกายนำไปใช้ได้ในขณะที่คุณเมธาทานอาหารมากกว่าคนทั่วไปจึงทำให้ตับอ่อนทำงานหนักเมื่อนานไปตับอ่อนจึงทำงานได้น้อยลงและไม่สามารถผลิตอินซูลินซึ่งเผาไหม้น้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้และนี่ก็คืออาการของเบาหวานนั่นเอง ซึ่งการที่คุณเมธาลดน้ำหนักได้เป็นเพราะเมื่อในร่างกายไม่ได้รับน้ำตาลเพื่อใช้เป็นพลังงานร่างกายจึงดึงไขมันมาใช้แทนน้ำหนักในร่างกายจึงลดลง และการที่ร่างกายใช้ไขมันแทนนี้เองจะทำให้เกิดสารพิษขึ้นมาในร่างกายและที่คุณเมธามีอาการซึมและเหนื่อยเป็นเพราะปฏิกิริยาจากสารพิษนั่นเอง
ขอบคุณครับ
และคำเตือนสุดท้ายจากร่างกายก็คือการที่คุณเบญจวรรณได้กลิ่นหอมเพราะสารพิษนั้นมีกลิ่นหอมหวานนั่นเอง ในขณะที่คุณเมธากลับไม่รับรู้ถึงกลิ่นนั้นเพราะเป็นกลิ่นจากภายในร่างกายจึงเกิดความคุ้นเคย และสารพิษชนิดนี้เองที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานอ่อนเพลีย ประกอบกับคุณเมธามีอาการโรคหัวใจอยู่โดยไม่รู้ตัว เมื่อออกไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนและพักผ่อนไม่เพียงพอจึงทำให้เกิดอาการหัวใจวายและส่งผลให้เสียชีวิตในที่สุด การลดความอ้วนอย่างหักโหมเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เสียชีวิตได้ภายใน สองสาม อาทิตย์แต่น้อยคนนักที่จะรู้ตัวว่ากำลังเผชิญกับอันตรายอันแสนน่ากลัวนี้อยู่ คุณลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วเกินไปหรือไม่ อยู่ๆคุณก็รู้สึกเมื่อยตามร่างกายโดยที่ไม่ได้โหมงานหนักหรือไม่ ลมหายใจคุณมีกลิ่นหอมด้วยหรือไม่ หากยังปล่อยทิ้งไว้แบบนี้คุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายแบบคุณเมธาก็ได้